สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูเล คุณครูตาล และคุณครูมะปางอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูเล คุณครูตาล และคุณครูมะปาง จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรือนเคียงกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ บ้านเรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกา มีเพื่อนร่วมชายคา สนทนาปราศัยกัน เราควรมีน้ำใจ รู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้นแบ่งปันได้ ไม่หวงของ รักษาความสะอาด ช่วยปัดกวาดให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้อง สะอาดโล่งโปร่งสบาย ปลูกต้นไม้ที่สวยงาม ชมทุกยาม สุขใจกาย อากาศก็สดใส ใครได้ชม ชื่นบานตา ขยะที่สกปรก ไม่ทิ้งรกให้บาดตา เชื้อโรคจะนำพาโรคทั้งหลายมาสู่ตน ขยะที่มีต้องลงถัง สะอาดจังทุกแห่งหน บ้านเรือนทั้งตำบล น่าอยู่จริงกว่าสิ่งใด บ้านเรือนที่เคียงกัน เราช่วยกันสร้างสุขได้ ทุกคนมีน้ำใจ ก่อให้เกิดสุขร่วมกัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะสำหรับนิทานหน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านเรือนเคียงกัน แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเล คุณครูตาล และคุณครูมะปราง ก็จะสอนเด็กๆในเรื่องการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน ซึ่งวันนี้คุณครูเล คุณครูตาล และคุณครูมะปรางก็จะมาสอนด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 มีความซื่อสัตย์ เรื่องที่ 2 มีความสามัคคี และเรื่องที่ 3 มีความเกรงใจค่ะ ซึ่งเรื่องที่ 1 มีความซื่อสัตย์ก็คือ การมีความซื่อสัตย์อยู่ในศีลธรรม มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เด็กๆต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น มีจิตสำนึก พูดความจริงและไม่ลักขโมยนะคะ เรื่องที่ 2 มีความสามัคคี มีความสามัคคี ความสามัคคีคือการกระทำซึ่งความเคารพระหว่างกัน การอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยดี มีความสุขสงบ ไม่ทะเลาะกัน เมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทำกิจกรรมต่างๆ เด็กๆต้องมีความสามัคคีต่อกันนะคะ สร้างความปรองดอง และให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ และเรื่องที่ 3 มีความเกรงใจค่ะ มีความเกรงใจ ความเกรงใจคือการที่ไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกลำบากใจหรือเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวเราเอง เมื่อเราอยู่ร่วมกับผู้อื่น เราต้องมีความเกรงใจนะคะ อย่าทำอะไรตามใจตัวเอง และสิ่งที่ไม่ควรทำในที่สาธารณะก็คือ ไม่ส่งเสียงดัง หรือพูดคุยเสียงดัง และไม่แซงคิวกันนะคะเด็กๆ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน เด็กๆต้องคอยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำความดี ไม่เห็นแก่ตัว และแบ่งปัน มีน้ำใจ รู้จักสามัคคีต่อเพื่อนบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้ว หน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านเรือนเคียงกัน แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ